โจรกลับใจ ตั้งตัวง่ายๆแค่ตั้งใจ เรื่องเล่า จากคนโดนใจ วันนี้จะพาไปรู้จักกับคุณติ๊ก ศิริทัศน์สมเสงี่ยม เจ้าของ เฟซบุ๊ก ที่มีผู้ติดตามประมาณ หนึ่งแสน กว่าราย เจ้าของบทความที่มีคนแชร์คนไลค์และเป็นไวรัลเยอะแยะครับ เจ้าของหนังสือที่ออกมาให้เราอ่าน เจ้าของ ธุรกิจ ซดเตี๋ยว เจ้าของจุ้มจิ๋มหม้อเบลเลอร์ที่มีสาขา เยอะแยะ เจ้าของข้าวแกงสิบบาทที่จังหวัดนครราชสีมา แต่กว่าจะมีวันนี้ได้นั้นชีวิตของเขาก็ไม่ธรรมดาครับ มีทั้งด้านมืดด้านสว่างและเคยเป็นโจรมาก่อน ที่มาที่ไปเป็นอย่างไร คลิปนี้ มีคำตอบครับ คุณติ๊กเกิดที่สลัมซอยวัดสะแกจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งสภาพแวดล้อมที่เขาเกิดนั้น เต็มไปด้วยอบายมุขครับ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ไฮโล โสเภณี ยาเสพติด คุณติ๊กเคยบอกว่ารู้จักไพ่ป๊อกแปดป๊อกเก้า มาก่อนหนังสือเรียนมานีมานะเสียอีก และด้วยสภาพที่โตมาแบบนั้น เขาก็ได้ลองอบายมุขทุกอย่าง ทำให้เขาเป็นเด็กเกเร และเป็นที่เอื้อมระอาของพ่อกับแม่ พอเริ่มจบชั้นประถมเข้ามหนึ่ง ได้เพียงแค่ครึ่งเทอมเท่านั้น จึงโดดเรียนและเบื่อ จึงเข้าสู่ เมืองใหญ่ก็คือกรุงเทพมหานคร และด้วยที่เป็นเหตุเรียนมาน้อยนะครับ และอยู่ในช่วงวัยรุ่นกำลังคึกคะนอง จึงเริ่ม หันเหตัวเองเข้าสู่ ธุรกิจมืดหลายอย่างครับ เริ่มตั้งแต่การลักเล็กขโมยน้อย การขโมยรถจักรยานยนต์เพื่อไปชำแหละขาย สามร้ายนะครับ ก็ยังไปติด การค้ายาบ้าอีก สุดท้ายไปไม่รอดครับ โดนตำรวจจับและต้องเข้าคุกเรือนจำ ที่สถานพินิจ พอออกมานะครับ มาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ก็มาเริ่ม ขายลูกชิ้น และเพื่อนๆที่เคยติดคุกด้วยกันนะครับ มาเจอกันโดยบังเอิญตรงที่เขาขายลูกชิ้น ก็เลยชักชวนคุณติ๊กเข้ากับกรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง และคุณติ๊กก็เข้าไปกรุงเทพกับเพื่อนที่เคยติดคุกด้วยกัน ทีนี้นะครับ เริ่มเข้าสู่ธุรกิจมืดอีกเหมือนเดิมครับ ก็คือไป ทำเกี่ยวกับอาบอบนวด แรกเริ่มก็เป็นแค่คนรับรถ ต่อไปก็เป็นเด็กเสิร์ฟ ผันตัวเองขึ้นไปเป็นแมงดา และเล่นการพนัน เขาทำอยู่อย่างนี้ได้สักพักหนึ่งครับ จึงเริ่มแบบคิดได้และเบื่อ จึงมองไปเห็นรุ่นพี่ๆที่เคยทำ สุดท้ายแล้วมีสองอย่างครับ ไม่ตายก็ติดคุก คุณติ๊กจึงตระหนักตรงนี้ได้ว่าแล้วชีวิตที่เหลือมันจะเป็นอย่างนี้เหรอ ด้วยความกลัวนะครับ และก็มีอายุที่มากขึ้น จึงเริ่มอยากกลับมาตั้งตัวตั้งหลักตั้งใจอีกครั้งหนึ่งที่จังหวัดนครราชสีมา หลังจากที่กลับมาอยู่โคราชแล้วนะครับ ก็เริ่มเป็นพ่อค้าแล้วนะครับ แต่ว่าหันหลังให้อบายมุขทุกอย่าง ตั้งใจเป็นพ่อค้า ตั้งใจที่จะทำมาหากิน โดยเขานะครับ เป็นพ่อค้าแผงหมูนะครับ เคยทอดลูกชิ้น เลี้ยงจิ้งหรีด ขายกระเป๋ามือสอง ทำธุรกิจนมปั่น ธุรกิจนมสด ทุกสิ่งอย่างที่เป็นอาชีพเกี่ยวกับการขายของ ทำมาเจ๊งทุกอย่างครับ จนนะครับกลับมาคิดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าที่บ้านพ่อกับแม่ก็ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว แล้วทำไมเราจะไม่ทำตรงนี้ให้มันดีขึ้นได้ ถ้าเราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้ เราก็ทำสิ่งที่มันเล็กๆในแบบที่ยิ่งใหญ่ได้ เมื่อคิดได้ดังนั้น คุณติ๊กก็เริ่มพัฒนาในเรื่องของก๋วยเตี๋ยวที่พ่อกับแม่ทำอยู่แล้ว แต่ปรับปรุงภาพลักษณ์ใหม่นะครับ โดยนะครับเขานะครับก็ทำธุรกิจก๋วยเตี๋ยวนี่แหละครับ แต่ว่าทำไปทำมาจนมีความชำนาญ ก็เลยมีจุดพลิกผันก็คือเขาไปสมัครการแข่งขันการทำก๋วยเตี๋ยว โดย จี เอ บี Street Food เป็นคนจัดรายการ และเขาได้เป็นแชมป์ประเทศไทยด้วยนะครับ และจากความสำเร็จตรงนี้นะครับ ก็เลยต่อยอดไปทำธุรกิจเกี่ยวกับจุ่มจิ๋มหม้อเบลเลอร์ ซึ่งมีสาขาเยอะแยะ และล่าสุดนี้นะครับ ก็ทำข้าวแกงสิบบาท ที่จังหวัดนครราชสีมา ตรงข้ามกับเรือนจำตรงนั้น ทีนี้ในระหว่างที่ทำธุรกิจนะครับ คุณติ๊กยังได้สร้างแรงบันดาลใจในโซเชียลด้วยนะครับ มีการเขียนบทความอยู่เป็นระยะระยะระยะนะครับ ซึ่งบางคนเขาไปอ่านแล้วก็ชอบมีการแชร์ โดยตัวผมเองนะครับ ก็เข้าไปอ่านบทความของเขาหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งเป็น เอฟ ซี ตัวยงเลยนะครับ ซึ่งใครที่ทำธุรกิจ ใครที่เป็นพ่อค้า หรือแม้แต่คนที่ยังท้อแท้ คนที่มืดมนไม่รู้ว่าจะไปยังไงนะครับ คุณติ๊กจะเขียนในบทความให้เป็นตลอด วิธีการแก้ วิธีการผัน อันนี้คือตัวอย่างของผู้ชายนะครับ ซึ่งเคยเป็นมหาโจรมาก่อนนะครับ ก็สามารถตั้งหลักและตั้งตัวได้ คุณติ๊กยังบอกอีกนะครับว่าจนอย่างผมกระจอกอย่างผม โง่อย่างผม ยังตั้งหลักและตั้งตัวได้ ตั้งหลักตั้งตัวง่ายๆ แค่ตั้งใจ เพราะชีวิตชั่วๆ อย่าใช้มันชั่วชีวิตครับ มีคนมาดูถูกเราเรายังไม่ชอบเลยครับ แล้วทำไมเราถึงชอบดูถูกตัวเอง รถหมดน้ำมัน เราก็ไปเติมน้ำมัน หิวข้าวเรายังไปหากิน คนเราก็เหมือนกันครับ หากท้อแท้ก็ต้องหัด และฝึกเติมกำลังใจให้กับตัวเอง อย่างเช่นคุณติ๊กศิริทัศน์ตอนนี้ก็ เป็นนักสู้ตัวยง ถึงแม้ว่าจะล้มลุกคลุกคลานมาบ้าง ธุรกิจจะล้มเหลวมาบ้าง แต่สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเขาก็คือว่าความเป็นนักสู้ เขายังทำงานอยู่ เขายังเขียนหนังสืออยู่ เขายังสร้างบทความดีๆมาเพื่อเปลี่ยนแรงใจในการให้ชีวิตของเราก้าวเดินต่อไป สุดท้ายนี้ท่านพุทธทาสเคยบอกว่า เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์แก่โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เพราะ คนที่รู้จุดหมายปลายทางคือ คนที่เดินทางไปได้ไกลสุดนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ